Die Teller waren komplett
สวัสดีค่ะ พบกับอรไกลบ้านนะคะ มื้อนี้ออนพามาอัปเดตต้นบลูเบอร์รี่รอบที่แล้วนะคะ ว่าสุกบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันกับออนเลยเด้อจ้าว่าต้นบลูเบอร์รี่รอบที่แล้วสิลูกใหญ่ลูกน้อยสิหวานส่ำใดสิพาไปซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมาซิมนำกันเด้อจ้าออนสิพามาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ มื้อนี้บ่ได้พาบ่ได้มีหยังมาเด้อค่ะ มีแต่ถุงใบเดียวนะคะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ เก็บซิมนำกันเด้อจ้าไปเบิ่งเลยค่ะบลูเบอร์รี่ที่เฮาเบิ่งไว้รอบที่แล้วนะคะ ที่บ่ว่าจะเป็นหน่วยอ่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มสิสุกแล้วนะคะ แต่หน่วยมันบ่ใหญ่ค่ะ บางหน่วยก็ยังสีเขียวๆอยู่นะจ้าก็ยังบ่ทันสุกปานใดค่ะก็ยังมีสีเขียวอยู่ค่ะ ยังหน่วยน้อยๆหน่วยบ่ใหญ่นะคะบลูเบอร์รี่ป่านี่หน่วยบ่ใหญ่ค่ะ แต่ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ แต่ก็สิเก็บซิมเบิ่งเนาะค่ะ เก็บซิมเบิ่งหวานอยู่เด้อค่ะ บางต้นค่ะ ยังเขียวๆอยู่จ้าสุกบ่ทันหมดนะคะ บางหน่วยก็สุกแล้วจ้ะจะเต็มเลยค่ะปลาเนี่ย
Ne, ich mache das sonst weiter, wenn wir dann äh, vier sogar für Freundin noch äh, Auslandsflüge und Marmelade. Sonst mit Obstsachen. Obstsachen sind so super. Aber da komme ich auch nicht jetzt drauf. Je nach an äh, Freundin da noch, wer gibt ihnen die Sicherheit, dass nicht von alleine kommt.
Ja, bei Aquaschutz ist es anders.
Ja.
Oder
Aber ohne, weil hier, die habe ich jetzt so angepflanzt, meine ich voriges Jahr mal, ohne das mit der Hand alles
อันนี้สิเก็บเอาแตะหมากใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวสิมารอบหน้านะคะสุกหมดเฮาสิหาเอาอุปกรณ์มาตักเลยค่ะ เพราะว่าหน่วยมันน้อยค่ะค่ะมีแต่หน่วยน้อยๆนะคะ แต่ก็เริ่มสุกเต็มแล้วจ้ะบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะคะมื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะว่าต้นบลูเบอร์รี่ที่เฮาอยู่ในป่านี่มันสิสุกไปนะคะเพื่อสิได้เนาะค่ะเนาะเก็บทีละหมากไปก่อนค่ะหาเลือกเอาแตะหมากใหญ่ๆก่อนนะจ๊ะ เพราะมันหลายแฮงค่ะ มันหลายคักเลย แต่หมากมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะ เพราะว่าจะสิหาเอาแต่หมากใหญ่ๆเด้อจ้ะ แต่หมาก คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออนแหน่เด้อจ้า ในการพามาอัปเดตต้นบลูเบอร์รี่จ้า ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่รับชมคลิปไปเจอกันคลิปหน้า